พี่น้องวันนี้ฉันจะมากินมาม่าเพชรเลยแต่นี้อืมีไข่แล้วก็ใส่โกลกแล้วกาปูอัดตึงน่องหลุดแขตงพี่น้องกินเป็นเที่ยงหน้าไหม่มาไม่เล็กมากเหนื่อยมากินกันเลยมาม่าเพชรซ่ามโหกินเป็นข้าวเย็นไปเลยอืมอืมอืมเด็ดจัน det hmm, Det er det er da. Det er

มบรรยากาศดีเสียงนาของฉันเป็ดปากเลี้ยงแต่เดี๋ยวแต่ว่าไม่ใจมันเป็นก้องไอ้นูนะมันเป็นก้อง

<coughs> đẹp, đẹp. đẹp năng, năng Để con nào nó đi wa phê mà mà chín da lap bạc nước mắt lấy rồi การนี้ก่อนพิยาวเป๊คร้อยเดียรรอเดี๋ยวก็หนีลังกลองลัง